ตัวที่ขับเบสสิบแปดนะสิบแปดนี่โครงหล่อนะสิบแปดนี่โครงหล่อโครงหล่อพันสองร้อยวัตต์ฮะมันเต็มไหมวัตต์เต็มไหมมันโครงหล่อถึงได้เสียงแน่นๆนะ
ครับ อืม ครับ
ที่เฮียต้อยทำอยู่เฮียต้อยรับประกันเลยนะไอ้เรื่องเสียงอิ่มเอิ่มนะก็ทำก็ทำลูกค้าก็เข้ามาทุกวันนะ
ครับผม
หลวงพ่อก็ชอบ
อืม
ถ้าลูกค้าจะอัพ เป็นเป็นเป็นพันแปดร้อยวัตต์หรือว่าสองพันวัตต์ได้ฮะลูกค้าบอกเออเพิ่มตังไป
อืม ก็เพิ่มตังค์แล้วก็เปลี่ยนได้นะ
เพิ่มตังเปลี่ยนได้ฮะแต่ได้อยู่ในชุดนะนะแต่เสียงกลางเสียงกลางเฮียต้อยใช้
เปลี่ยนได้นะ ครับ
เอ็น เค หนึ่งหกห้า พันวัตต์ ที่เสียงกลางสี่เอ่อตัวนี้พันวัตต์นะรุ่นแบรนด์นากาชิ เอ็น เค หนึ่งหกห้า
ครับ
ตัวนี้พันวัตต์ฮะพันวัตต์ก็มาขับเสียงกลางเสียงกลางก็ขับห้าร้อยวัตต์อะไรเสียงตู้โรงแรมเหมือนกันฮะใช้ power ตัวเดียวกัน
ครับผม
ก็จะมี pre จะมีไมค์อย่างดีนะไมค์ไมค์ตัวนี้ที่ที่รับสัญญาณได้ร้อยเมตรอ่ะเป็นไมค์อย่างดีให้เลยนะไมค์อย่างดีให้เลย
ครับ อืม ครับผม
ตัวนี้ สี่พัน บาทฮะสี่
งานสั่งออเดอร์ยาวๆเลยครับนี่กำลังประกอบกัน แบบสดๆเลย เป็นสูตรออเดอร์หกนะครับเบส เบสลอยไกลนะครับสิบสองนิ้วนะครับนี่ สิบสองนิ้วออเดอร์หกนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นสิบห้านิ้วนะครับแต่นี่เป็น อ่าสิบสองนิ้วสูตรออเดอร์หกนะ สูตรนี้ก็เบสลอยไกลนะครับ
คืออย่างนี้คือพี่พจน์ช่วงเนี้ย ก็มีลูกค้าสอบถามมาคอมเมนต์มาว่าไอ้อย่างสองคูณสองสิบห้าเนี่ย
ครับ ครับผม
สองคูณสองสิบห้ากับ BV กับออเดอร์หกเนี่ยของแบรนด์นากาชินะของเฮียต้อยเนี่ย
อืม
เปิดดังเปิดอัดได้ไหมอัดแรงได้ไหม
อืม
นะลูกค้าก็เปิดอัดได้นะอะไรก็ได้เปิดอัดไปเลยนะแต่ว่าเฮียต้อยจะแนะนำว่าเราไม่ต้องไปเปิด
ครับ อืม
แรงถึงขนาด อัดแรงก็เปิดแค่พอฟังแค่กลางๆก็ได้เพราะว่าเราจะได้ถนอมของเรา
อืม
ดอกด้วยอะไรด้วย power เราด้วยนะแต่ถ้าเปิดอัดแรงเนี่ยมันก็เปิดได้แต่เราแต่ของเราซื้อไปแล้วมันก็เป็นของเราแล้ว
อื ม แต่ อ๋อแล้วต้องถนอมด้วยนะ
เราต้องถนอมด้วยนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะทดสอบให้ลูกค้าดูว่ามันได้กับไม่ได้แล้วเฮียต้อยจะแนะนำว่าควรจะเปิดยังไงนะ
อืม
อันนี้
ควรจะหมุนขนาดไหนใช่ไหม
อ่าอันนี้นะถ้าเกิด
อันนี้อันนี้
ลูกค้าหมดไปเลยนะ
อืม
อันนี้เป็นเบสนะลูกค้าหมดไปเลยนะแต่ว่าอันนี้เฮียต้อยทำแบ่งครึ่งอยู่นะครึ่งหนึ่งเป็นเบสนะเปิดเพลงเอา
ครับ
นะ นะแต่ก็เฮียต้อยก็แนะนำให้เบาๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้แต่ลูกค้าอัดอัดไปเลยหมดก็ได้นะ
อืม อืม
หมดนะอันนี้เป็นเบสนะ นี่เป็นเบส นี่เฮียต้อยเปิดครึ่งหนึ่งนะ อันนี้เป็นเบสนะลูกค้าหมดเลยเฮียต้อยเบสหมดเลย นะไฟลูกค้าไฟขึ้นบนนี้นะ ไฟขึ้นมาเนี่ย อันนี้มันกลาง นี่มันกลาง อะไรนะอันนี้เป็นวอลลุ่มของไม้นะไอ้วอลลุ่มของเสียงนะลูกค้า คืออัดอัดไปเลยนะลูกค้า อ่ะ
เดี๋ยวจะลองถ่ายไกลๆเฮียลองเปิดอ่ะ
อ่ะไปลอง เนี่ย ที่ต้อยเคยลองนะ ไปถึงที่ปั๊มนู่นเลยอ่ะที่เคยลองนะไปถึงปั๊มนู่นเลยเด็กปั๊ม เด็กปั๊มได้ยินลั่นเลยฮะเด็กออเดอร์หกเนี่ยมันจะลอยไปไกลไปถึงปั๊มนู่นเลยฮะไปถึงปั๊มนู่นเลย ที่ต้อยเคยทดสอบอ่ะไปถึงปั๊มนู่นเลยฮะ ลูกค้าไปเลยว่าแต่เฮียต้อยก็อยากให้ถนอมของเอาแค่ ไม่ไม่ต้องเกินครึ่งอะนะเดี๋ยวเฮียต้อยทดสอบให้
ครับผม ทดสอบให้ดูนะเฮีย
ทดสอบ
คือเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแรงสุดก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ไม่จำเป็นนะ เนี่ย เนี่ยลูกค้า
อืม
ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปเปิดแบบเอ่อแบบให้มันแรงสุดหรอกครับเพราะว่า
อืม
มันมันดังได้ไกลจริงมันดังได้ถึง ไปถึงปั๊มเด็กปั๊ม
ปั๊มปั๊มนู่นแหละเนาะ
เด็กปั๊มเติมน้ำมันบอกว่ายิ่งไกลยิ่งชัดฮะ
อืม
ที่เฮียต้อยทดสอบให้ลูกค้าฟังแต่เฮียต้อยจะแนะนำลูกค้าว่าเออเราเปิดแค่พอฟังฮะ
ครับผม ครับ
ขนาดเนี้ย แต่ก็ลูกค้าก็ต้องถนอมของลูกค้าด้วย
ครับผม
แต่เฮียต้อยก็รับประกันเครื่องอยู่แล้วไม่เป็นไรฮะเครื่องพังอะไร
เออ เออเพราะว่า
แต่ทางบริษัทก็รับประกันให้อยู่แล้ว
เพราะว่าเราเปิดขนาดนี้ก็ดังดีอยู่แล้วนะเฮียนะ
<coughs> ดังฮะ <laughs> เด็ดพระอาทิตย์จาม เรากันกันเองแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายไป
นะเปิดแล้วเดี๋ยวเฮียต้อยจะทดสอบเป็น BV อย่างเงี้ย
ครับผม อันนี้ออเดอร์หกนะ
มันดังไปถึงปั๊มเลยฮะ
ครับผม อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮียต้อยจะทดสอบตัว BV ให้ลูกค้าฟังนะ
เดี๋ยวทด เราทดสอบ BV นะครับ อันนี้คือเอ่อแนะนำการเปิดนะครับ คือเปิดยังไงให้เครื่องใช้ได้นานนะครับ คือไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันเปิดนะเฮียนะ
แต่ก็เครื่องบริษัทไม่ใช่ว่าโอ้ยบริษัทเขารับประกันอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็
เออ <laughs>
คือคือมันก็เป็นของลูกค้านะ
ครับผม
มันลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าก็เป็นเจ้าของแล้ว
เราเรา ครับผมก็คือเปิดเปิดดังมากมันก็มันก็ดีแต่ว่าเราก็ควรถนอมของด้วยนะครับ คืออ่ามี limit ในการเปิดนะครับ คือเปิดตามที่เฮียแนะนำนะครับ คือ ก็ไม่ใช่ว่าอัดจนสุดนะครับ ประมาณนี้นะ นะครับ การใช้งานก็ต้องมีการถนอมของด้วยนะครับ <coughs> ความดังความแรงไม่ต้องกลัวครับ นากาชิรับประกันคุณภาพอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบเสียงนะครับว่าเปิดสุดกับเปิดไม่สุดมันยังไงนะครับ การใช้งานคำแนะนำจากเฮียต้อยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวจะต้อยจะลองเป็นรุ่น power ตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะดอกตัวเดียวกันนะ
อืมครับผมอันนี้เป็น สูตรของ BV นะเฮียนะ
อ่าแต่เป็นต่างกันที่ทรงตู้เฉยๆฮะ
อ๋อครับผมนะ
power ตัวเดียวกันดอกตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
ครับผม วันนี้ก็เปิดทดสอบให้ฟังด้านหน้านะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้โทรนัดหมายเฮียนะ
<laughs>
<laughs> เฮียฉุกละหุกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม
กดไปที่โหมด บลูทูธขึ้น บลูทูธได้นะลูกค้า
ครับผม
เปิดเพลงเดียวกันนะ
ครับผมได้ครับ
อ่าเปิดเพลงเดียวกัน เปิดสุดเลย
อันนี้เปิดสุดนะ
สุดเลยแต่เฮียต้อยก็จะแนะนำให้ลูกค้าเอาไว้แค่บ่ายสามนะ
อ๋อบ่ายสามนะประมาณไหน
อ่าตอนนี้ก็นี่ทดสอบนะคือทดสอบทดสอบ
ถ้าถ้าสมมติว่าเฮียให้เปิดประมาณไหนเฮียประมาณ
ก็ประมาณนี้จะไม่ต้องเกินบ่ายสามหรอกนะลูกบิดเราถนอมของเราเพราะว่าถนอมสินค้าเราด้วย
อืม นี่ครับ ครับ จะได้แนะนำลูกค้า อันนี้ลองเปิดสุดดูนะ มีลูกคอมเมนต์ลูกค้านะครับ
ใช่ใช่
ลูกค้าถามว่าเปิดสุดเป็นยังไงนะครับ
เนี่ย เนี่ยเอาเนี่ยเอาไว้ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นรุ่น BV ก็จะออกกระแทกกระแทก
อืม กระแทกครับ
แต่รถแห่เขาจะใช้ BV นะ
ครับผมใช่ครับ
แต่รถแห่เขาไม่ใช้ออโต้หก
รถแห่
ระวังครับ ฝนตกห้ามมันแฉะ ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่น BV นะ ถ้า BV ก็ดังไปไกลนู่นน่ะ ที่ที่ต้อยเคยทดสอบให้ลูกค้าดูอ่ะ ที่ตรงแถวต้นมะเขือนั่นน่ะไปไกลๆแถวปั๊มเลยฮะ ไปถึงปั๊มเลยฮะลูกค้าเปิดไปเลยไม่ต้องกลัวพังฮะเพราะเฮียต้อยรับประกันเครื่องให้อยู่แล้วแต่ดอกดอกไม่รับประกันนะดอกไม่
อืม
แต่ก็ลูกค้าก็อันนี้คือเฮียต้อยทดสอบนะ
ครับผมทดสอบให้ดูว่าการเปิดนะครับ
ทดสอบให้ดูว่ามันมันอัดได้ฮะมันอัดได้แต่ว่า
อืม
ก็เฮียต้อยไม่แนะนำเพราะว่าลูกค้าซื้อไปลูกค้าก็เป็นเจ้าของเครื่องแล้ว
อืม ครับเราต้องถนอมด้วยใช่ไหม
ลูก เราลูกค้าต้องถนอมเหมือนรถอะ
อืม
รถดีๆยังไงไปอัด มันก็พัง
อืมนั่นนะ
ให้รถยี่ห้อดีแค่ไหนแข็งแรงแค่ไหนเราไปอัด
ดีขนาดไหนเราเปิด เราไม่ถนอมอ๋อ
เราไม่ถนอมช่วงล่างก็พังหมดเหมือนกันฮะเหมือนกันเครื่องเสียงก็เหมือนกัน
อืม ครับผม
เครื่องเสียง ก็รับประกันเครื่องให้หนึ่งปีแต่ดอกไม่รับประกันกลัว
ครับผม <laughs>
กลัวดอกมันจะพังซะก่อน
ครับผมครับผมอันนี้ก็เป็นการทดสอบเสียงนะเฮียนะ
นะ ทดสอบให้ลูกค้าดูว่า อันเนี้ยเฮียต้อยมี คอมเมนต์มาสงสัยอะไรมานะ
ก็คอมเมนต์มาได้นะเฮียนะ
คือคือลูกค้าไม่ต้องเกรงใจอ่ะ
อืม
แล้วก็ติชมได้เลยนะ
เรา อืม
อย่างอย่างเฮียต้อยชอบให้ลูกค้าติชม
ครับเราก็จะได้ทดสอบให้ลูกค้าดูได้นะเฮียนะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนตัวแล้วบริษัทนากาชิเนี่ย
อืม
จะชอบให้ลูกค้าติชมฮะ
อืมเราจะได้ปรับปรุงใช่ไหมเฮีย
คือ เราจะได้ปรับปรุงก็ทุกอย่างก็มันก็ต้อง
อ๋อ
ลูกค้าติชมมาได้เลยฮะเฮียเฮียต้อยชอบเฮียต้อยยินดีฮะเฮียต้อยยินดี
ครับผม ครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบเสียงนะเฮียนะ
ใช่ใช่อ่า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียด้วยนะครับ
ครับครับ <laughs> ได้ครับขอบคุณครับนะสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับเฮียสวัสดีสวัสดีครับ ครับ
But it was in the sky,
Welcome to D J Rizky Irfananda and sixty-nine Project Perform Gempar Music.
burning in the light. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, your California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I want you to, but I can't find the words. Every time we say goodbye.